TUKTUK KARAOKE เพราะว่าร้องอยู่บ้านมันเชยขึ้นมาร้องบนตุกตุกเลยมัน feel กว่าไอ้ฮัลโหล TUKTUK KARAOKE
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TUKTUK KARAOKE นะคะ จะบอกว่า EP ที่แล้วที่เราได้รีวิวสเปรย์ฉีดรักแร้ไป จะบอกว่าแบรนด์นะเขาเห็นด้วยนะ จะบอกว่าแบรนด์นะเขาเห็นแล้วเขาก็เลยส่งผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งมาให้พวกเราลองใช้ จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าอยากให้ตัดภาพไปสภาพก่อนมาวันนี้มาก คือรถติดสุดๆ ทุกคนตัดภาพไป
ทุกคนตอนนี้สายมากค่ะทุกคนนัดเพื่อนประมาณ บ่ายโมงนะคะตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้ววันนี้รถติดมากทุกคนลืมทุกสิ่งอย่างลืมฉีดน้ำหอมลืมฉีดทุกสิ่งอย่างมานะคะนี่จะบอกไว้ก่อนว่าหลังจากที่ครั้งที่แล้วเรารีวิวตัวปารินใช่ไหมสเปรย์ฉีดรักแร้แบบที่แบบเราไม่ได้มีสปอนเซอร์เลยนะทุกคนน้องซื้อมาใช้เองจริงๆวันนี้นะคะเขาติดต่อหลังบ้านมาเข้าเราเป็นที่เรียบร้อยนะคะนี่เลยเขาให้อีกตัวหนึ่งมามันเป็นตัว Repair Underarm Cream นะคะเป็นครีมแบบว่าทารักแร้แบบซองเป็นครีมทารักแร้แบบซองทุกคนเดี๋ยวเราจะใช้ สำหรับวันนี้ทั้งวันไปเลยเพราะว่าวันนี้จริงๆอะเราออน2เทปนะคะทุกคนเดี๋ยวทาเลยแต่ไม่ทาตอนนี้เดี๋ยวตาย
แล้ววันนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่าแขกสุดพิเศษของเราเนี่ยไม่ใช่ T-pop ที่ไหนนะคะ แต่ว่ายิ่งกว่า T-pop จะบอกว่าคนนี้เจอมาทุก T-pop และไม่ว่าจะเป็น PP กรีบาสนะคะเจฟซาเธอร์บอกเลยว่าผ่านมือคนนี้มาหมดแล้ว จะเป็นใครเดี๋ยวมารอดูกันนะคะ แล้วก็วันนี้เพลงที่เขาเลือกมาบอกเลยว่าแบบโอ้โห มันจะมีเพลงหนึ่งอะที่มีทุก EP นะคะ ที่คั่นหนังสือคือร้องจนจะร้องได้แล้ว ก็วันนี้นะคะสินค้าที่ทางพารินนะคะเขาเข้าเรา นี่เลย Perfect White Repair Underarm Cream Plus นะคะ เป็นแบบว่าที่ทารักแร้สามารถฟื้นฟูใต้วงแขนของเรานะคะ ภายใน 4 สัปดาห์ก็คือลองใช้ต่อเนื่อง 1 เดือนก็คือขาวกระจ่างใสลดตุ่มหนังไก่แล้วก็ลดเหงื่อลดกลิ่นด้วยนะคะ มันเหตุเกิดจากครั้งที่แล้วน้องเขารีวิวตัวแบบว่าสเปรย์ระงับกลิ่นกายเนาะขอบคุณแบรนด์ปารินมากๆนะคะ ที่เข้ารายการเราเป็นสปอนเซอร์เจ้าแรกให้กับรายการของเราเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณปิงปอง
สวัสดีครับน้องโซครับ
วันนี้พูดเลยนะคะว่าพิเศษกว่าทุก EP ที่ผ่านมาเพราะว่า T-Pop ทุกคนผ่านมือเขามาแล้วนะคะเอาคุณปิงปองค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับปิงปองครับอาณกรภูเบศวร์ครับผมเป็นช่างภาพแล้วก็ videographer ครับผม สายแฟชั่นแล้วก็ magazine
สายแฟชั่น ถ้าไปติดตาม IG เขาเนี่ยพูดเลยว่ายอดไลค์เนี่ยเรียกได้ว่าเซเลบนะคะคุยก่อนเธอมาขึ้นตุกตุกฉันเนี่ยเธอร้องเพลงได้หรือเปล่า
อุ้ยเขินเหมือนกันนะแต่ว่าก็น่าจะลองได้นะดูทรงแล้ว
อยากจะรู้มากเลยว่าก่อนที่จะมาเป็นช่างภาพเนี่ยเธอทำอะไรมาบ้างหรือว่าเกิดมาปุ๊บเป็นช่างภาพเลย
ตอนแรกไม่ได้เป็นช่างภาพเลยครับก็แต่ก่อนนะครับผมทำเกี่ยวกับพวก museum
มิวฮะ
ใช่เราเคยอยู่ museum มาก่อนเราเคยทำ museum สยามมาก่อน
ฮะ
ช่วงแรกๆเลยใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็แบบเหมือนแบบมันไม่ใช่ทางของตัวเองอ่ะเราก็เลยแบบ
อ่าฮะ
หันมาดู magazine ใช่
ดู magazine บอกชื่อได้ไหมว่าเป็น
ใช่ magazine Elle Magazine เข้ามาก็ไม่ได้เป็นตำแหน่งช่างภาพนะตอนแรกเป็นตำแหน่ง motion graphic ก่อนเสร็จปุ๊บวันหนึ่งมีพี่เขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวนะเดี๋ยวไปงาน จำได้เลยทริปแรกคือ Chanel
ชาแนล
ฮ่องกง
บินไปฮ่องกงเลย
ใช่บินที่ฮ่องกงแล้วบอกว่าเอากล้องมาด้วยนะ
เออ
แล้วก็เอากล้องไปทำไมวะวันเดี๋ยวครั้งเนี้ยเดี๋ยว you อ่ะถ่ายวิดีโอนะ
เออ
เท่านั้นแหละกูเป็นช่างภาพจากนั้นอ่ะ
จริงป่ะก็คือทริปแรกก็คืองานชาแนลที่ฮ่องกงที่ทำให้เป็นช่างภาพ
ใช่แล้วก็ ใช่แล้วก็เป็นอีเวนต์ของ Chanel Privé
อืม
แล้วก็จำได้ว่าแบบเจอศิลปินที่เราไม่รู้จักแต่ว่าเขาดังมากตอนนี้เขาเป็นดีไซเนอร์ให้กับทางหลุยส์วิตตอง
ฮะ
เออตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยก็คือ
แต่ในวันนั้นเราไม่รู้จักเขาเลย
แต่วันนั้นผมใช่เขาชื่อฟาเรลวิลเลียม
เออ
ใช่
โอ้ยใช่นี่ว่า because I'm happy
ใช่ เราก็แบบขึ้นเวที
ก็คือตั้งแต่วันนั้นเออ
ถ่ายรูปกับเขาพร้อมเขาเลย
ฮะ
แบบครั้งแรก
ในฐานะช่างภาพ
ในฐานะช่างภาพ
อีดอกเกินไปปะเอาจริงเราอะรู้จักกันถามว่ารู้จักกันก็สักพักแล้วนะแต่ว่าเราอะไม่เคยนั่งกินข้าวหรือคุยกันในที่ดีๆเลย
ใช่ ถูกดี
<laughs> ส่วนใหญ่
ที่ดีหมดใช่
เออก็ไม่รู้กันมาก่อนก็วันนี้จะได้คุยกันแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะสลับการร้องเพลงไปด้วยเนาะเพื่อจะไม่ให้แบบว่าผิดคอนเซปต์รายการ
ได้ครับ ใช่
ก่อนที่จะไปพูดถึง part ที่ว่าในไทยอ่ะเธอถ่ายใครบ้างเธอร่วมงานกับใครบ้างเรามาร้องเพลงกันก่อนดีกว่า ชอบเธอขนาดไหน ไม่ถึงกับเสี้ยวหนึ่งที่เธอคิดเอาไว้ เวลาที่ใจเธอที่ไรแทบหยุดหายใจ ทุกที รู้มา
ไม่ได้
เฮ้ย
ขอโทษครับพี่วิกกี้ขอโทษ
บิวกินจัดการเลยนะอยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำมันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอแบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลยให้ฉันเป็นครั้งแรกและคงสุดท้ายที่เธอคิดถึงเธอได้ไหม ฉันขอเป็น Mr. Everything ให้เธอ Mr. Everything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  แล้วไหนลองเล่าบรรยากาศการทำงานของบิวกินได้บ้างหน่อย
เราก็เป็นช่างภาพตัวน้อยๆคนหนึ่งที่แบบที่เหมือนได้รับโอกาสจากศิลปิน
ไม่จริง ไม่จริงค่ะไปดูใน IG ไม่จริงค่ะ
เราเป็นช่างภาพตัวน้อยๆคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสจากศิลปินเนาะแล้วก็พยายามแบบทำออกมาให้ดีที่สุดอยากให้เห็นภาพที่ออกไปอยากให้แบบแฟนคลับได้เห็นว่าโอเคมุมมองของศิลปินเป็นยังไงในการทำงานนู่นนี่นั่น
การทำงานกับศิลปินเบอร์ต้นๆเนี่ย มันก็จะแบกความคาดหวังเนาะของแฟนๆที่แบบว่า
จริงจริงมันก็จะมีความแบบ เราอาจจะซีเรียสนิดนึงเพราะว่าคือเราเองก็เราพูดในฐานะช่างภาพแล้วกัน ตอนนี้ก็ได้รับโอกาสดีๆจากทางแบรนด์ต่างๆนะให้ไปแบบไปทำ collab บ้างทำอีเวนต์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็ทำ production เนาะ ฉันรู้สึกว่าช่างภาพที่เธอเป็นกับช่างภาพปกติเนี่ย มันจะมีความเหมือนและแตกต่างกันอยู่ ความแตกต่างคือของเธอเนี่ย บางแบรนด์อ่ะเขาอาจจะ choose เธอเป็นช่างภาพ เพราะว่าเขาต้องการภาพ PR หรือความ branding บางอย่าง ตั้งแต่รู้จักปิงปองมาส่วนใหญ่ปิงปองก็จะถ้าพูดตรงเป็นงาน high brand อาจจะเพราะว่า work กับศิลปินเบอร์ต้นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ทำเกี่ยวกับ magazine ด้วย มันก็เลยมีโอกาสได้แบบแตะแบรนด์ใหญ่ๆใช่
เป็นงานภาพ
เป็นงานภาพเป็นงานวิดีโอ
แล้วเธอจะชอบร้องเพลงได้ยังไง
พอเพื่อนเลย
เพื่อนใครพี่ตั้ม
เพื่อน ทุกคนเลยพี่ตรงพี่โต๊ด พี่ตรงพี่ตั้ม
ชากาลิกิ 6 โมงเช้าที่เธอถ่ายรูป
เซอร์เอ้ย
เธอสนิทกับพี่ตั้มเพราะเรื่องถ่ายรูปเลยปะ
คือพี่ตั้มก็คือเป็นเพื่อนมาตั้งแต่เป็นเพื่อนของไว้
เป็นเพื่อนพี่ไว้
ใช่
พี่ไว้คือช่างแต่งหน้า
พี่ไว้คือช่างภาพช่างแต่งหน้าเบอร์ต้น
ช่างแต่งหน้าเซเลบเหมือนกันอะ
ใช่แล้วเล็บมารู้จักกันอะไรอย่างงี้
อย่าคบกันเยอะนะแก๊งเนี้ย เดี๋ยวขึ้นภาพเลย
ขึ้นภาพ insert ขึ้น
สวัสดีค่ะทุกคน สวยมาก นี่แหละอายนี่อาย แรกๆกูก็อาย
ไม่เราต้องมาตอนนี้เราต้องมาตอนเย็นอะ
ใช่
ตอนเย็นนี่คือฉ่ำเลยชายมี5 คนไง
มาพีพีกฤษฏ์ Fire Boy
Fire boy, fire boy อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me อย่าเข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy หน้าตา อาจจะดูแบบน่ารักแต่หัวใจ ฉันบางทีก็ใจร้ายชอบหลอกเธอชอบทำให้รักใช่ไหม ได้สิอาจจะ show them you tonight อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, yeah.
ป้าป้า
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me จะเข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy fire boy
ปกติก็จะเจอพีพีตามงานใช่ป่ะ
อ่า
แล้วมีวันหนึ่งอ่ะ ก็เจอชี วันนั้นอ่ะเจอพีพี แล้วเหมือนว่าร้านอ่ะมันปิดแล้ว มันสั่งอะไรไม่ได้แล้ว มัน last order แล้วใช่ไหม
อ่า
แล้วนี่ก็ยืนอยู่เคาน์เตอร์
อ่า
นี่ก็ช่วยพีพีแบบเอ้ยเออเอาอะไรโอเคโอเคเดี๋ยวช่วย เพราะว่าพนักงานเขาก็วือๆใช่ป่ะ
อ่า
สักพักบอกว่าสั่งไม่ได้แล้วค่ะ แต่คือพีพีจะกิน แล้วนี่บอกว่าทำไงดีซื้อเลยไหม ซื้อร้านเลยไหม พีพีบอกว่าเดี๋ยวพีซื้อร้านเลย นี่บอกว่าเอาเลยเหรอ นี่บอกว่า
ใจจอย
เออ นี่บอกว่าได้พี่ซื้อร้านเลย แล้วนี่ก็หันไปพูดกับพนักงานว่า พี่คะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเขาจะซื้อร้านแล้วนะคะ เขารีบเลยมึงเขารีบจัดการให้เลย กลัวกลัวพีพีซื้อ
ความหิวของน้องน้องหิวเห็นใจน้องด้วย
เออพอพอ ถามหน่อยแล้วทำงานกับพีพีล่ะ เป็นยังไงบ้าง มีความต่างกับบิวกินยังไงบ้าง
ไม่มีความต่างน้องเป็นคนน่ารักมาก
ทั้งคู่
ใช่ทั้งคู่เป็นคนน่ารักมากแต่ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้ work กันเพราะว่านี่ก็ทำ magazine
อ่า ฉันมีคนหนึ่งมากที่ฉันอยากพูดมาก ฉันชอบเขามาก
ใครอ่ะใครอ่ะ
ให้ถ่ายฉันชอบใครมาก เธอเคยถ่ายแล้วชื่อหนึ่งพยางค์
เคยถ่ายอ่ะชื่ออะไรวะ เอาตัวย่อได้ไหม
หน้าหล่อๆ
เอาตัวย่อได้ปะ
ตัวย่อบอใบไม้
เล่นอ่ะ
เขาเพิ่งออกเพลงด้วย
เพิ่งออกเพลงด้วยอ๋อน้องบู
ใช่
น้องชายผมครับ
ฉันชอบบูมากน่ารั
เฮ้ยบูมาออกรายการพี่เขาเร็วลูก
ก ถ้าบูมาออกนะ จ้างหน้าผมเลยค่ะแล้วแหละ
เฮ้ย
แต่ว่าไม่ได้อะไรนะ เดี๋ยวเขากลัว แต่ชอบเขามาก ชอบเขาตั้งแต่เป็นดาว TikTok เลยเออ
แต่ตอนนี้น้องก็เป็นศิลปิน T-Pop แล้วนะครับฝากเพลงน้องด้วยนะครับ
จริง อยู่ LOVEiS นี่ใช่ป่ะ
You Love Is ใช่ใช่ Love Is ครับ
เออ ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยฝาก
ฝากมารายการตุกๆด้วยนะคะ
ใช่ใช่
666 Wi-Fi password ของฉันถ้าเธออยากใช้มันมาจากวันเดือนปีเกิดของฉันและเธอรวมกันแค่นั้นไม่มีอะไรบ้าต่อให้ชอบเธอไปก็เท่านั้น ยังไงมันก็เป็นได้แค่ในฝันเธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้ บางทีก็สงสัย and I wanna know เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย
ร้องก็ผิดค่ะ
แค่เด็กกว่าแล้วไงให้รับผิดชอบเธอก็ไว้ อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อยเธอทำอะไรช่วงนี้
จะ ขอโทษอลัน
ท่อนอะไรหนอ
ไปด้วยกันในที่รักเอไม่ใช่พี่สาวครับไม่ไปว่าสถานะ
สถานะค่ะ
จูบเธอได้แค่เพียงในฝัน จึงแรกเธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไงให้รับผิดชอบเธอก็ไว้ อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารัก ไม่เป็นสักหน่อย
อลันดูไว้พี่แกร้องเพลงแกไม่ได้ร้องท่อนแกไม่ได้
ใช่ใช่ตอน
ทำไมถึงสนิทกับอลันเพราะว่าเรื่องถ่ายรูปเลยเหรอ
โอ้เพราะว่าเรื่องถ่ายรูปใช่น้องอลันเป็น
อ๋อ
น้องน้องน่าจะรู้กันอยู่นะแฟนคลับน่าจะรู้แบบว่าน้องเป็นสายแบบถ่ายรูปแล้วก็เรียนฟิล์มเรียนแบบเรียน
อ๋อเหรอนางเรียนฟิล์มเหรอ
นางเรียนเกี่ยวกับ media
อ่า
เกี่ยวกับแบบ ภาพยนตร์อะไรเงี้ยใช่
นางยังเรียนอยู่นะ
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วใช่ปะ
จบแล้วจบแล้ว
อ่าเด็ก
รับไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว
อ่าเธอ
ใช่ย่อ
ทำอะไรกับบัสบ้าง
ทำอะไรกับบัสใช่ไหมไม่ดิทำอะไรกับ789อ่ะดู
ตั้งแต่789เลย
ตอนนั้นเหมือนได้โอกาสจากพี่แพรครับใช่พี่แพรแล้วก็พี่ยงพี่จิ๋วให้ไปทำโปรเจกต์หนึ่งซึ่งไม่ได้บอกหรอกว่าเป็นโปรเจกต์อะไรซึ่งบอกว่าเนี่ยจะมีแก๊งแบบเด็กผู้ชายนะจำนวน12
อืม อืม
24 คน
ตอนนั้น24 คน 789
ใช่ป่าวะ 24ป่าว ใช่ใช่ใช่
เยอะมาก
เสร็จปุ๊บทำกับญี่ปุ่นมาก่อนเสร็จปุ๊บแล้วก็มาทำโปรเจกต์กับ789
ใช่
Survival ใช่
ก็คือเธอทำตั้งแต่ Survival เลยทำไมเธอไม่มาถ่ายเด็กบ้าง
ที่ทุกคนรู้จักใช่ 789 Survival นั่นแหละ อ่ะ จ้างมาออกสิ next ก็เดี๋ยวเลยครับรอเลยครับ
เจ้าตัวอักษรหนังสือที่เขาไว้เพื่ออ่านยากที่จะคาดเดาว่าเขาตั้งใจหรือมองผ่านให้ฉันอยากเรียนรู้หนังสือดูที่น่าอ่าน
หัวไม่ได้
ตอน หนังสือดูฉันทรมานอ่านเธอเพียงครั้ง เข้าใจเธอแต่บางหน้าปิดตายเก็บไว้เคยรักษา เมื่อเขาจากลา ขันเวลา แค่เพียงชั่วคราวเลือนสายตาของเขาก่อนพบกันบางตอนอยู่บางช่วงเวลาถ้าเขาอ่านเธอไม่จบคงพบกันเป็นระหว่างหน้าวันที่เขาอาจจะไม่ละสายตาวันนั้นคงต้องลาก่อน ต่อให้รักแค่ไหน จะให้ดีเท่าไร ไม่มีสิทธิ์ได้ขอบทบทกวีที่ไม่คล้องจองแม้จะนานเท่าไร ก็จำใจจะรักการอ่านอยากใกล้เธอนานนานอ่านเธอเพียงครั้ง เข้าใจเธอแค่เรียกหาผู้อ่านมือละความปรารถนา แค่เพียงเขาไม่มา แค่เพียงชั่วคราวอยู่สายตาของเขาก็พบกันบางตอนอยู่บางช่วงเวลาแต่ของเราจะไม่จบคงจะพบฉันข้างระหว่างนะวันที่เขาอาจจะไม่ละสายตา
จากการที่เราทำวายมาใช่ปะ
อืม
เราเคยสงสัยว่าบางทีแฟนคลับซีรีส์วายอะไรเงี้ยหรือคู่วายอ่ะเขาเวลามา benefit อ่ะเวลาเราทำคอนเสิร์ตเราจะเห็นว่าเขาอะรอนานมากแก
อ่า ใช่ใช่ถูก
แบบว่า คือศิลปินอ่ะแสดงไม่กี่ชั่วโมงแต่เขาอะมาตั้งแต่เช้าแล้วก็ต้องอยู่ตั้งแต่จนจบ benefit ใช่ปะเราอะก็เลยสงสัยว่าไอการที่มันแบบว่าไป
ใช่ ถูกใช่ใช่
benefit ใครสักคนหนึ่งอ่ะมันต้องรู้สึกยังไงวะแล้วเราอ่ะต้องชอบเขาขนาดไหนเราถึงสามารถที่จะเสียเวลาทั้งวันไปรอหรืออะไรอย่างงี้
อืม ถูกใช่ คือแฟนคลับอ่ะมีความรักที่แบบด้วยใจอ่ะรักด้วยใจที่แบบคือมาใช่อยาก support สนับสนุนทุกอย่างพอศิลปินจะทำอะไรก็แล้วแต่คือก็
อยากจะ support สนับสนุน
support สมมติอีเวนต์ on ใช่ไหมกลางแจ้งเนี้ยเขาก็มานั่งรอตากแดดอ่ะคือแบบสุดยอดจริงๆคือแบบพวกคุณคือเป็นกำลังใจที่ดีแล้วก็เป็นแรงสนับสนุนให้ศิลปินสุด
แล้ว ใช่ เยี่ยมยอดมากๆมาสวัสดีค่ะ
ๆสวัสดีครับสวัสดี
นี่น้องมาเนี่ยข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังอายไหม นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งเนาะอ่ะแนะนำตัวก่อนพี่ชื่อเซอร์ไพรส์นะคะ
ครับพี่ชื่อปิงปองครับผม
เราเป็นรายการ TUKTUK KARAOKE on ช่อง YouTube ตอนนี้มีประมาณ 7-8 EP แล้วขอแนะนำตัวใหม่น้องชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อเจอรี่ครับ ชื่อตินตินครับ ชื่อโมเน่ครับ
จากวันนั้นที่เธอผ่านมาโชคชะตาให้เราเจอกัน และเวลาพัดพาให้ฉันไปไกลจากเธอตรงนั้นก็กลายเป็นเขาเข้ามาแทนที่คำว่าเราไม่มีแล้วคือวันที่ฉันได้อยู่ใกล้เธอแต่ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอเท่านั้น ไม่เคยจะมีใครแทนที่เธอในใจฉันภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่างแต่ภาพของฉันในใจเธอมีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลาง ภาพจำของเรามันคงต่างกัน เหมือนเดิมทุกอย่างถ้าเธอยังฉัน
โดนไล่ค่ะทุกคน ไม่ใช่อะไรนะร้องเกิน ร้องเกินก็เลยโดน รวบเลยนะคะ เราร้องเพราะเกินนะเราโดนรวบเลยเห็นไหมโอเค อ่ะขอบคุณนะคะ เฮ้ยแกร้องดีเกินแล้วตำรวจรวบมีจริงว่ะแกเทปแรกเลยนะอ่ะเป็นไงวันนี้สนุกไหม
ก็วันนี้ก็สนุกมากเลยครับผมใช่เปิดประสบการณ์ใหม่สุดๆเลยปกติ
เหนื่อยปะ
ก็เหนื่อยเหมือนออกกำลังกายเลยเอาจริง
สุดท้ายนะก็อยากฝากปิงปองไว้ด้วยนะคะทุกคน
สวัสดีครับฝากผลงานก็
ฝากผลงานได้เลย
จะมีอีเวนต์บ้างถ่ายอีเวนต์ถ่าย magazine บ้างก็อัปเดตในโซเชียล IG ใช่
เพลงสุดท้ายก่อนจากกันไป
ก่อนจากอีกแล้วอีกหนึ่งเพลง
กับฉันที่มองแกตลอดมาแต่ว่ารักหมดหัวใจ แกลงมาของมือเขาและมีสัมผัสไม่ต่างจากของที่ฉันเคยได้เจอไว้แสดงว่าเขานั้นเฝ้ารอทั้งชีวิตอยากกอดคนที่เขารักและห่วงใย ที่สุดในไว้แก
ฝากปิงปองด้วยนะ ทุกคน
ฝากน้องเตยด้วยนะครับTUKTUK KARAOKE นะครับผม EP ต่อไปเป็น้ใครมาดูกันนะครับ
เย เออ